อยู่ one
แม่เข้ามาใกล้ๆสิ
คุณแม่รออยู่ตรงนี้เร็ว
แม่มาใกล้
ไม่รับไม่ไม่จับแล้ว มากระโดดมาแล้วครับ ไม่จมหรอก
ๆไม่จม
เนอะพี่จ๋ามามากระโดดพร้อมพี่จ๋ามาพี่จ๋ามาช่วยน้องหน่อยพี่อามาช่วยน้องหน่อย
ไม่จะ ไม่จะจมเลยอ่ะ
ช่วยน้องหน่อยช่วยตรงนี้แหละค่ะช่วยใกล้ๆน้องกระโดดจับมือน้องหน่อย
ไม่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 
โถ
โอ้ยชิกะ
ไปเลยสามคนเลยตรงนู้นข้างบนเลยครับไปช่วยน้องหน่อยเร็วไปช่วยน้องหน่อยสามคนครับ เออพี่จ๋าอยู่ตรงนี้ลูกให้น้องอยู่ตรงกลางเออน้องอยู่ตรงนี้น้องอยู่ตรงกลางครับ
ไม่ใช่ตลก
น้องไม่ใช่ตรงนั้นตรงนี้ให้น้องน้องอยู่ตรงกลางเลยน้องอยู่ตรงกลางและจับมือน้องนะพร้อมกันนะ
นายอยู่ตรงนี้ก่อน
ตรงกลางนั่นแหละโอเค and one พี่จ๋าจับมือน้องด้วย one two three เก่งมาก พี่ดา
ยังไงจับเข้าไปเอาไม่เห็น
เยี่ยมมากโอ้ยเยี่ยมมากเลยเก่งแล้วลูก โอเคปะ
กลับบ้าน